ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของเหรียญมีมด้วยกัน ก่อนอื่นผมขอโปรโมทนะครับ กระดาน Bitget นะ ท่านใดอยากจะใช้บริการนะครับ เพราะว่ากระดาน Bitget ก็ มีให้ฝาก Luna Classic นะครับ ดอกในเดือนนี้ ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นรายปี นะครับ รวมถึงกระดาน Binance Thailand ใครอยากท่านใดอยากจะสมัครนะ ก็สามารถสมัครได้ สภาพคล่องดีเหรียญเยอะนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ข่าวแรกนะครับ เรามาพูดถึง Dogecoin มากก่อนดีกว่านะครับ ตอนนี้มากกว่าประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านโอนไปอย่างกระดาน Robinhood นะครับ เป็นแพลตฟอร์มที่ใหญ่นะครับสำหรับเหรียญมีมนะนะครับ ใครก็ อยากที่จะกาว Robinhood กันทั้งนั้นนะครับ ก็ Robinhood นะครับ มีความเคลื่อนไหวมูลค่าประมาณ ยี่สิบหกจุดสี่ ล้านดอลลาร์นะครับ ถูกจับตาโดยวาฬ Alert ติดตามบล็อกเชน ฉะนั้น ประมาณวันสองวันนี้แหละนะครับ Dogecoin กับชิบะก็จะขึ้น เดี๋ยวเราไปข่าวของชิบะเราจะพอเข้าใจนะครับว่า ชิบะก็มีการเคลื่อนไหวอยู่ เหมือนกัน นะครับ แต่ว่าการเคลื่อนไหวเนี่ยก็จะมาจากสองแหล่งก็คือ Binance กับ Robinhood จะเป็นยอดเท่าไหร่เดี๋ยวเราเอาตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้วัน Alert ก็ระบุไว้วันที่ สอง มีนาปี สองพันยี่สิบสี่ ใน X นะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอชนะครับ ด้วยเงินประมาณ ยี่สิบหก ล้าน ยู เอส ดี ที นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เรามาดูข่าวที่สองของชิบะด้วยกัน อันนี้ก็เป็นยอดจาก Coinbase Binance Robinhood เพิ่มชิบะนะครับ อ่า โดยตรงเนี้ยนะครับ ตัวเลขเนี่ย ก็ประมาณ หกจุดแปด ล้านล้านชิบะ ในหนึ่งวัน นะครับ ก็มีแพลตฟอร์มชั้นนำอย่าง Coinbase Binance Robinhood นะครับ แล้วก็ Cumberland และ Wintermute นะครับ ได้รับโทเค็น SHIBA INU ประมาณ หกจุดแปดสี่ ล้านล้านเหรียญนะครับ ก็ ราคาที่เฉลี่ยที่เขาซื้อคือ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว สามพัน ดอลลาร์นะครับ ก็เป็นหนึ่งในสกุลเงินที่แข็งแกร่งนั่นเอง ฉะนั้นตัวหนึ่งนะครับที่เป็นเหรียญที่ชื่อว่า Arkham นะครับ เหรียญ Arkham ก็คือเป็นเหรียญ เอ ไอ ในการทำ Data ในการรวบรวม Data เขาก็ทำการรวบรวม Data ทั้งหมด แล้วเอาออกมาวิเคราะห์นะครับ ว่าสถานที่ซื้อขายชั้นนำสามแห่งได้แก่ SHIBA INU นะครับ ตัวของ SHIBA INU ได้แก่ Coinbase Binance Robinhood Cumberland นะครับ แล้วก็ Wintermute ก็ได้รับโทเค็นอย่างที่ผม ได้รายงานไปใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จำนวนที่ได้รับมูลค่าประมาณ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ ณ ราคาปัจจุบันนั่นเองนะครับ ก็มีการซื้อขาย ค่อนข้างสูงนะในช่วงนี้นะครับ ก็วานก็จะเก็บเรื่อยๆ นะครับ ก็เป็นเหตุหนึ่งที่ อย่าพลาดวันสองวันนี้ชิบะ พุ่งแรงมากนะครับ อาจจะไปถึงประมาณ ห้าพัน เลยก็ได้ ตอนนี้นะครับเขาก็ดูว่าฤดูกาลของ meme coin เนี่ยมันจะหมดลงหรือเปล่า โดยเฉพาะตัวของเหรียญชิบะ นะครับ เนื่องจากวาฬยุคแรกได้ขายชิปไป สิบจุดหก ล้านเหรียญ สหรัฐนะครับ ก็เป็นคริปโตชั้นนำ อันนี้ก็เป็นแพลตฟอร์มการวิเคราะห์ที่ชื่อว่า Spot on Chain วาฬ นิรนามนะครับ โอน SHIBA INU มูลค่าประมาณ สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ นะครับ เปเป้มูลค่าประมาณ สี่จุดสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ ไปยังกระดานแลกเปลี่ยนแบบรวมศูนย์ หลัก สาม แห่งนะครับ ก็ของคริปโตเคอเรนซีมีมนะครับ ทั้งสองได้ดีดตัวกลับมาในวันนี้ วาฬทั้งสองเนี่ยก็ได้รับผลกำไรมหาศาลของเขาด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นรายงานเบื้องต้นในการ แจ้งเอาไว้นะครับ แหล่งข่าว นะครับ ในเขาก็มีการวิเคราะห์ด้วยว่า meme coin อาจจะใกล้ถึงจุดสิ้นสุดแล้ว นะครับ ได้แสดงให้เห็นถึง rebound ครั้งใหญ่ นะครับ วาฬใหญ่สองตัวได้ฝากเงินชิปเนี่ยกับเปเป้มูลค่าประมาณ สิบจุดหก ล้าน ให้กับเซกในช่วง สอง ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ฉะนั้นซื้อขายก็มี รายแรกเนี่ยมีรหัสกระเป๋าด้วย แล้วก็ฝากเงินประมาณ สองพัน ล้านชิปนะครับ ประมาณ หกจุดสี่เก้า ล้านดอลลาร์ ให้กับ Gemini และ คริปโต คอม นะครับ ใน หนึ่ง ชั่วโมง เฉพาะอย่างยิ่งเมื่อ สี่ ปีที่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นการรายงานของ Spot on Chain ในวันที่ สิบสอง มีนาปี สองพัน ยี่สิบสี่ ต่อมาเป็นข่าวสั้นๆของคุณลูซี่ นะครับ โพสต์วันที่ สิบสอง มีนาปี สองพันยี่สิบสี่ ก็โพสต์ไว้บน X แล้วก็มีการพูดถึงประเด็นของ Shiboshi เอ็น เอฟ ที สามารถที่จะเก็งกำไรและสร้างรายได้ได้ แต่เราก็ไม่รู้รายละเอียด นะครับ รู้แต่ว่า Shiboshi เอ็น เอฟ ที ก็เป็นคอลเลกชันตัวหนึ่ง เขาจะออก เอ็น เอฟ ที อะไรออกมา เดี๋ยวเรามาว่ากัน มีจำนวนเท่าไหร่เราว่ากัน แต่ส่วนใหญ่ ช่องเราจะไม่ค่อย สันทัดเรื่อง เอ็น เอฟ ที อยู่แล้วนะครับ เราก็ขอ ข่าวนี้ผ่านเลย ข่าวสุดท้ายนะครับของชิปก็มีการเรียกร้องเรื่องของ Spot Shiba อี ที เอฟ นะครับ ขึ้นมา ก็ช่วงนี้กระแสของ Spot Shiba อี ที เอฟ ก็แรงเหมือนกัน นะครับ ก็เป็นคำโหวตคำร้องเรื่องของ อี ที เอฟ นั่นเอง ของอย่างนี้โหวตคำร้องไม่ได้หรอกครับ ไม่เหมือนกระดาษ อันนี้ต้องแล้วแต่นักลงทุนสถาบันจะเห็นค่าของชิบะขนาดไหน ชิบะก็ต้องทำตัวให้เองให้มีค่ามากกว่านี้ นะครับ ต้องพยายามที่จะเร่งตัวเอง ให้นักลงทุนสถาบันเข้ามาเก็บให้ได้ เขาเขาก็เร่งคำร้องเพื่อให้ Grayscale Investment เปิดตัวผลิตภัณฑ์ อี ที เอฟ สำหรับชิบะนะครับ แล้วก็ได้รับแรงผลักดันในเวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์ ข้อเสนอดังกล่าวก็ได้รับลายเซ็นถึง ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ลายเซ็นนะครับ โดยประมาณอย่างนี้ก็คือร้องกับ Grayscale เตรียมตัวนะครับ ถ้าเกิดข่าวนี้เล่นมาเมื่อไหร่เนี่ย ผมว่าต้องอีกสักระยะหนึ่ง แต่ถ้าเกิด Grayscale บ้าจี้รับไอ้กระแสนี้ออกมาจริงๆ น่าสนใจนะครับ แต่ผมว่ารับยากแหละ เพราะว่าในมุมมองนะ ผมจากนักลงทุนสถาบันเนี่ยยังมองชิบะอยู่นะครับ ถ้ามองแบบตอนนี้ที่มีข่าวอยู่นะ ผมจะข้ามก่อนนะครับ แต่ก็เป็นกระแสที่น่าเล่นแหละ เราก็ต้องมาติดตามกัน ข่าวสุดท้ายนะครับ เหรียญตระกูลของชิบะก็จะมีโบนใช่ไหม ตอนนี้เขากำลังเรียกร้องโหวตโทเค็นนะครับ ที่เป็นกระดาน Binance Future นะครับ คือจะเข้าฟิวเจอร์ก่อน แล้วโบนจะราคาไปสองดอลลาร์หรือเปล่านะครับ ก็ต้องดูด้วยกัน แต่จริงๆควรจะยี่สิบดอลลาร์เนาะนะครับ สองดอลลาร์นี่น้อยไปนะ ตอนนี้หนึ่งจุดกว่าดอลลาร์เองนะครับ ผมว่ามีทางเหมือนกันนะครับ ในเดือนมีนาเขา Binance ถ้าเกิดมีตังจ่ายให้เขาก็ง่ายๆนะครับ คือเข้าฟิวเจอร์ไปก่อนง่ายเลยนะครับ แล้วราคาไปเท่าไหร่ เราก็มาว่ากันนะครับ รอสักพักหนึ่ง ความเหมาะสมโปรเจกต์อะไรมันมา หรือว่ามันพร้อมแล้วนะครับ ที่จะไปต่อทางด้านการโปรเจกต์หรือว่าด้านของตัวของธุรกิจตัวอะไรพวกนี้ ความชัดเจน ไม่แน่ Binance ก็อาจจะทำแบบเดียวกับ Dog with Hat ก็ได้คือเข้า spot ไปเลยนะครับ หรือเข้า spot ต่อจากฟิวเจอร์ใช้เวลาไม่นานก็ได้นะครับ แต่ผมว่าเหรียญโบนน่าจะต้องใช้ระยะเวลาพอสมควร มาต่อที่ข่าวของ FLOKI นะครับ อันนี้ก็มีข่าวกับ ดี ดับเบิลยู เอฟ Lab นะครับ ก็ได้จดทะเบียนนะครับ ดี ดับเบิลยู เอฟ Lab ก็เป็นบริษัทลงทุนเว็บสามหลายขั้นตอน ได้จดทะเบียนกับ FLOKI นะครับ บนแพลตฟอร์ม แล้วก็มีการประกาศบน X เน้นย้ำถึงรายการของ FLOKI พร้อมกับโครงการคริปโตอื่นๆ รวมถึงโจนะครับ Melody Meme Coin หรือ Lady แล้วก็ ไอ โอ ที อี เอ็กซ์ นะครับ หรือ ไอ โอ ที เอ็กซ์ นะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดี ก็โพสต์ไว้ใน X วันที่ สิบสอง มีนาคมปี สองพันยี่สิบสี่ โดย ดี ดับเบิลยู เอฟ Lab ก็ส่วนนี้นะครับ เราก็เห็น ที วี แอล ของ FLOKI ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดแปด ล้านดอลลาร์ ก็แซงหน้ามีม meme coin ชั้นนำนะครับ แล้วก็การซื้อขายมากที่สุดในอันดับที่ สิบเอ็ด ของโลกนะครับ FLOKI ก็เลยมีการขยับขึ้นมาที่ สามพัน อีกรอบหนึ่ง นะครับ ก็ใกล้ถึงหมดเวลาของ meme coin แล้ว อาจจะไปเข้า เอ็กซ์ อาร์ พี หรือชิบะ หรือตัวอะไรเราก็ว่ากันนะครับ เพราะว่า meme coin ก็ขึ้นมาตาม บี ที ซี ก็สุดแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกระแสต่อไป ว่าเม็ดเงินจะเข้าไปที่เหรียญไหน โอเคนะครับ สำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้กัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เราก็มีกลุ่มนะครับ นั่นก็คือ Mission New Moon VIP นะครับ รวมถึงชิบะ แล้วก็ FLOKI นะครับ แล้วก็ Dogecoin เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ก็ฝากกระดาน ฝากกระดาน Bitget ไว้ละกัน และผมฝากอีกหนึ่งรายการนะครับสำหรับหลักสูตรเรียนเหรียญต้นน้ำ ท่านใดสนใจนะครับ ในการศึกษาเหรียญต้นน้ำ การหาเหรียญต้นน้ำ ดี ซี เอ Git Bot Saving Staking เราก็จะมีสอนในเบื้องต้นนะครับ ระยะเวลาการสอนก็คือใช้อย่างน้อยสุด สอง ครั้ง แล้วแต่พื้นฐานของนักเรียนนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนด้วยกันได้ นะครับ ค่าสมัครก็ประมาณ สองพัน บาทนะครับ ก็เข้ามาในกลุ่ม เราก็จะทำกลุ่มเอาไว้ตั้งหากนะครับ ก็เข้ามาพูดคุยด้วยกัน โอเค สำหรับวันนี้เราก็หวังว่าชิบะจะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ Bitget เว็บ สาม เปลี่ยนจาก Mega Swap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดาน ใต้